สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ แปด เดือนมิถุนายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You นะครับนักลงทุนตอนนี้เขามีในส่วนของตัวโปรโมชั่นใหม่นะครับก็คือชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ และก็ผู้สนับสนุนใหม่ เอ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมเป็นโบรกที่มีใบรับรองครบเลย ใครที่เทรดกับ เอ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับจะได้รับ rebate เงินคืนสูงสุด สองพันห้าร้อย เหรียญเลย รายละเอียดอยู่ในภาพด้านหน้านี้ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี เพื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โดยตรงก็ได้ครับ เอ็กซ์ เอ็ม โปรโมชั่นประจำเดือนโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ครับผม สวัสดีนักลงทุนนะครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปาครับ เราพาทุกท่านไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ ปิดบวกกันไปอย่างสดใสเลยทีเดียว ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไป ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารที่ผ่านมา โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มพลังงาน และก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ชะลอตัวลงสู่ระดับต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับ หุ้นกลุ่มค้าปลีกร่วงลงหลังจากบริษัท Target ปรับลดคาดการผลกำไรไตรมาสที่สอง ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับได้รับปัจจัยหนุนจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สิบ ปีร่วงลงสู่ระดับ สองจุดเก้าหกสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี เป็นพันธบัตรที่ใช้อ้างอิงในการกำหนดราคาของตราสารหนี้ทั่วโลก ซึ่งรวมถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนอง หากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวสูงขึ้น จะทำให้บริษัทต่างๆเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นจากการชำระหนี้ ซึ่งจะส่งผลให้บริษัทเหล่านี้ลดการขาดทุน ขออภัยครับ ลดการลงทุน และก็ลดการจ่ายเงินปันผลให้แก่นักลงทุนด้วย แรกๆนะครับ ถ้าหากว่าใครจำได้นะที่ดัชนีหุ้นปรับตัวร่วงลงก็เป็นเพราะว่า Target เนี่ยแหละครับนักลงทุนผลประกอบการเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายตลาดก็ได้มีการคลายความกังวลดังกล่าวออกไป แล้วก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ในที่สุด ต่อมาครับเราไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับ คืนที่ผ่านมาก็ผันผวนกันอย่างมากเลยนะครับ ปิดบวกไปประมาณ เก้าสิบเอ็ด เซนต์ด้วยกัน สัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปรับตัวปิดบวกไปนะครับในวันอังคารที่ผ่านมาโดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันโลกจะเผชิญกับภาวะตึงตัว เนื่องจากหลายปัจจัยซึ่งรวมไปถึงการที่จีนผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็ข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านที่ยังไม่มีความคืบหน้า สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบสาม สัปดาห์ขานรับคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกจะเผชิญกับภาวะตึงตัว เนื่องจากการที่จีนผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในกรุงปักกิ่ง และก็ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ในนครเซี่ยงไฮ้จะทำให้ความต้องการการใช้น้ำมันในจีนเพิ่มขึ้นอย่างมาก โกลแมนแซกนะครับมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์สู่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสำหรับช่วงเวลาตั้งแต่ครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้แรงหนุนจากภาวะตึงตัวในตลาดโกลแมนซักระบุนะครับว่าตลาดน้ำมันเนี่ยเกิดภาวะตึงตัวจากการที่จีนมีความต้องการใช้น้ำมันมากขึ้นหลังผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่รัสเซียลดการผลิตน้ำมันจากการที่สหภาพยุโรปใช้มาตรการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียครับนอกจากนี้สัญญาน้ำมันดิบยังได้รับแรงหนุนจากการที่ข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านยังไม่มีความคืบหน้าโดยล่าสุดนั้นสหรัฐระบุข้อเรียกร้องของอิหร่านที่ต้องการให้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรนั้นกำลังเป็นตัวขัดขวางกระบวนการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางด้านของนักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับว่าหากมีการบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ก็จะปูทางให้อิหร่านเนี่ยกลับมาส่งออกน้ำมันในตลาดซึ่งอาจจะทำให้มีอุปทานน้ำมันเพิ่มขึ้นในตลาดโลกราวหนึ่งล้านบาร์เรลเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายเรามาดูกันที่ข่าวสารของราคาทองคำกันครับทุกท่านคือที่ผ่านมาทองคำก็สามารถที่จะปิดบวกไปได้เช่นเดียวกันนะครับประมาณ แปดจุดสี่ เหรียญสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารครับโดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และก็แรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลกขณะที่นักลงทุนจับตาดูการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในวันศุกร์นี้หลักๆก็คือยังไม่ได้มีข่าวหรือว่าประเด็นอะไรกันมากมายนะครับตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับนักทุนครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในช่วงเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ